ซีด เหนื่อยง่าย หน้ามืดบ่อย อย่าเพิ่งคิดว่าแค่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ อาจเป็นสัญญาณที่เราสังเกตได้ว่าเลือดเรากำลังขาด ถ้าเรามีอาการแบบนี้บ่อยๆ ให้สังเกตได้เลยนะครับว่าอาจเป็นภาวะโลหิตจางหรือที่เรียกว่าเลือดจาง เกิดจากการที่ร่างกายขาดธาตุเหล็กเม็ดเลือดแดงน้อย เซลล์รับออกซิเจนไม่ทัน ส่งผลคือเหนื่อยง่าย ใจสั่น ซีด เหมือนคนไม่สบายตลอดเวลา ทางแก้นะครับที่เราสามารถปรับด้วยตัวเองได้ กินอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง เช่น ตับ ผักใบเขียว ไข่แดง เสริมวิตามิน บี สิบสอง บวกกับกรดโฟลิก ก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายของเราเองได้ดีขึ้น เสริมวิตามินตัวนี้ มีส่วนประกอบของวิตามิน ดี สาม เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และควบคุมความดันโลหิตของร่างกาย มากิเบอร์รี่ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มอัตราการไหลเวียนของเลือด ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน ช่วยเรื่องความสดชื่น และมีแอสตาแซนทีน ที่ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้กับเราเองด้วย วิตามิน เค ทู ช่วยในการทำงานของแคลเซียม บำรุงกระดูก ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด และตัวที่สำคัญนะครับ คือโปรไบโอติกจะเป็นตัวที่ช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ และทำให้ร่างกายเราสามารถดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และมีพี่ๆคนไหนเคยเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ ฝากติดตามข้อมูลดีๆ กดไลค์เป็นกำลังใจให้การเซฟแชร์ให้กับคนที่คุณรัก